นะครับ อุงนี่อยู่ในตระกูลผึ้งนะครับแต่เป็นตัวจริงเด็ดดีเป็นผึ้งที่มีเล็กได้ อุงต่างกับมินโตอย่างไรอุงนี่ถ้าตาเลี้ยงอุงติดหลาอุงนะครับซึ่งนี่ตัวที่จ้องเดี๋ยวเราเล่นกันตัวเดียวนะนี่นึ่งเราเซ็ตไปแล้วก็คือผึ้งโพรง ผึ้งโพรงไทยเอพิเซอร์นาอินก้านะครับผึ้งโพรงมันเราเรียกอะไรมินโต นะครับเรียกมินโตกันนะ นี่ผมไปจอดบริษัทเดียวกันแล้วเจอมินโตบริษัทมินโต นะครับ จ้องอุงนี่นะครับต่างกับมินโตคืออุงไม่มีพฤติกรรมการทิ้งรังนะแต่มินโตนี่ทิ้งรังจนเลี้ยงมินโตจนอย่าเดี๋ยวเครียดนะครับจับบางที่รอยร่องนี่น่ารักนี่โดนไม่โดนหนำพุ่งลายเป็ดชวดจับมีนะครับ พอจับเสร็จมันปล่อยเดียววัน บางคนเจ็บหัวไหมได้กล้องไม่ต้องไหนกล้องนะครับมันล้มมาแล้วเพราะบอกมันไปถึงเราล่างมาใส่ที่ผึ้งออกตากแดดเปิดผ้าตากแดดติดตังมันก้าวเหมือนเดิมนะครับ อุงนี่ถ้าฐานเลี้ยงอุงเสริมกับมินโตนี่ในบริเวณลานเลี้ยงนี่ก้าตางห้ามใจน้ำมันเครื่องเด็ดขาดนะ น้ำมันเครื่องยุบฟาน
หมด
นะครับไม้ทำลานนี่มันสะอาดเหลือก็ว่าฐานนี่เลี้ยงหมดไว้เลี้ยงผึ้ง นะในบริเวณนั้นนะครับถ้าว่าฐ
ไม่ขึ้น
านมีเวลาหรือไม่มีเวลาแต่ว่าไม่อยากเอาใจใส่มันมากันเอารอรถนั่นนะมาว่าเด็กเกมนั่นก็ตังเอาก็ตังไฟตีเป็นปูนจะโลบไปนะครับ หมดไม่ขึ้นเดี๋ยวปล่อยไอ้โน่กันนั่นไอ้กลางหนกยุ่งเดี๋ยวพอจ่อมอยได้นะ บอกเขากล้าจะบอกว่าโบเลี้ยงผึ้งเหล่าช่วย นะครับเดี๋ยวเราดักตั้งไว้ไม่ก็ได้ว่า นะครับถึงพอว่าใจที่บอกว่าอย่าตั้มมันต้าอุงนี่มันนึกว่าย่างไม้มันไปเก็บมาตั้งบอกก็ไม่จนจันมาใกล้ผมบอกจ้องไปตามมาติดแล้วก็ว่า ต้องกุ้นไอ้น้ำมันเครื่องเป็นด้วย นะครับผมต้องตัวอย่างไปเรียบางทีของมีคนเตือน นะครับถ้าเลี้ยงมินโตอย่างเดียวนี่เมื่อเราปลูกหน้าตอนนึงนี่เราใกล้จะปอพ้นมันเก็บลูกหน้าใกล้แต่ถ้าฐานเลี้ยงอุงเสริมไปกันนี่ตามได้ใกล้กินตอน เข้าใจนะอุงนี่นะครับ ต้อง ถึงอารังนะเก็บน้ำผึ้งใช้เวลาประมาณ3 เดือน ก็เรียกว่า1 กิโลกรัมนะ1 กิโลกรัม ต่อรัง นะครับ ใช้เวลาประมาณ3 เดือนต้องถึง5 รังนี่จะได้1 ขวด นะครับ1 ขวดถ้าฐานใกล้เองนี่น้ำผึ้งนี่จะตกอยู่ประมาณ
มันไม่เลยแกก็ยัง
1,000 1,500 บาท นะครับแต่ผมเจอโลละ800 นะครับผมซื้อไม้แป๊บเดียวสิบางที่อัน บางที่อันร่างหนึ่งนี่แต่ว่าเราคุยกัน
แล้วมันจะพึ่งนู้น
เราคุยกันคืออากาศจะเรียเดี๋ยวบอกผมบอก
แก้เลยเอามาติดลงไม้
คุณหลาไม้ลงทุนน้ำพึ่งเรื่องหลาไม้
ลงไม้
ไม่กับไม่ตอนอยากเกี่ยวว่ามันเลย นะครับ
ว่าไอ้
อุงนี่เราสามารถแยกร่างเร็วนะมันไม่ติงร่างเลยต้องไม่มีเล็กในนะครับไม่ใช่ นะครับถ้ามันอยู่แต่กว่าบานอยู่แต่ตอนไม้ตามคือลามอยู่แต่ร่างอยู่หน่อยต่อเล็ก ต่อPVC ก็ยังตามร่างหนึ่งลูก ร่างปกติมีตั้งก้าวออกต่างเดียวนี่สมมุติแล้วนะ ต่างก้าวออกอยู่เดียวมันมีตัวอย่างเป็นแต่ที่การเดินไปเนาะ เนี่ยรูก้าวรูออก นะครับพอเราไปพบอยู่ตามกว่าเรื่นตามต้นไม้แต่ก่อนไม่ได้อย่าเดี๋ยวก่อนนะแต่มันมีชีวิตเจ้าหมายเกณฑ์ลูกหนังบ้านเปือนที่มันนะครับเราไปตึ้งจอกลางนั้นตะกรูก่อน
ฮัลโหล
ตึ้งเอาได้ยางจุกเข้าไปนี้เอาได้เป๊มันนะครับ เอาได้เป๊มันจุกเข้าไปที่ นี่ต้องว่าต้นไม้หรือว่าเรื่นเป๊เล็กก็แล้วแต่นะมันมีรูอยู่ แต่เอาเป๊จุกเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อให้มันเดินต่อมาก้าวในร่างเรา แล้วก็มันเดินเดินมาออกประหน้าร่างนี้นะครับ ต่ำปื้อก็ได้ตัวนี้คำไว้จับถีบไว้ช่วยถ้าทำบานเผือนเนี่ยไปเจอตัว เอวแบบนี้รันแต่ก็การนั่งชื่อหรือจะแม็กมาซึ่ง โดยนอดแรงแค่ไหนแต่เสือหน้ายังร่างเรียว นะครับพอเราตั้งในลักษณะนี้ประมาณเดือนครึ่งนะครับประมาณ1 ถึง 2 เดือน ถ้าว่าโพรงข้างในเขตนี้ประมาณ 15-20 วันนี้ก็นั่งพยาวมาใกล้นี่เลย ได้แล้วพอแม่ปั้นนั่ง แต่ถ้าตอนอยู่ปลาโน่ที่โดดตาได้น้ำหมายไปนายยังมั่งต่างต้นโดด
อืม
ลงห้าเลยนะครับเอาลงนั่งเลย
ยังในร่างยังดีกันนั่น
เอาลงนั่งได้ นะครับ ผมรับเตือนตลอดกันตัวนี้หมอลังดีนี่ได้ไม่ต้องทำก็ได้
อยู่ในโซ่เนี่ย เดี๋ยว ถอด
มาเอาลังเบิกลังมาใช้ตัว
ถอด
อุ้งเอา
รถมา
นั่นแหละ
ส่งได้เลยนะครับ7 ถึง 800ต่อลังกระเป๋าก็เกือบลังละพันต่อลังหนึ่ง 200เนี่ย
ถอตัว PVC อ่ะ ตั้งไว้เรื่องปีอุดดูทางนู้นนะ ตั้ง
ลังเก่าอันแต่ฐานเอาลังลงไปห้าตัวใช้มา ใกล้ได้เลยนะครับ 10 รังก็สมมติรัง 800 รังละ
รวงก็ได้ ใช้ถุงมือในการรวงไปเลย
8,000แล้วกระเป๋ารังละพันแล้วต่อว่ารังไม่ต้องซื้อ
ลูกเอียด ลูกมันเอียด
พอแล้วนะ
นะครับช่วยกันทำนะครับ
ไม่ว่ามัน อยู่ในฝ้าเรื่องลูกเอียด
เดือนเลี้ยง
เดี๋ยวโถแย่เลยติดเลย
ได้ครับได้แต่ว่า
ยัง
บอกหมายไปนี่
จับ เคยทำ
เราบริหารจัดการยาก
จึง
เดียวกัน
เราแยกไม่ได้ต้องเที่ยงประมาณแต่ถ้าอยู่ในร่าง
แสดงว่าตรงนี้ ไล่เดือนอย่างนั้นว่าลูกอยู่ในร้อนนั่นแหละเลย
เดือนต้องเดือนเราได้แยกที่
ดูรายการของ
จึง
นะครับจากหนึ่งลัง
เนี่ยว่าตัว
ได้ยังไม่รู้
มีแล้วหนึ่งลัง
จึงเดี๋ยว กดโคก
นะครับมีหนึ่งในจากหนึ่งเป็นสอง
เนี่ย
จากสองเป็นสี่นะ
ทำตา
แยกแป๊บเดียวนะครับ
ต้องไป หาบอกไปอันมาแควนที่บ้านนี่แหละ
ลงใจมัน
จริงมันทำเองมันปากถ้ามัน
มีไล่ร่างเลยไหมปลาโน
แต่มาปาก
ปากมันกว้างเลย
มีอ่ะ
โก
นี่นี่ตาม
อ๋อเป็นเทปแต่โน้กล้องปีก็ยังอย่าเดี๋ยวนับกล้องพ่อเจ้าเรื่องนั้นไม่เอา
<laughs>
นะครับ ซึ่งเวลาเราแยกร่างกันไหนนะอุงนั้นแยกร่างนะครับเราจะมีดจุบน้ำผึ้ง แล้วก็แบบนี่กลุ่มไข่มัน เราตัดเต้ากลางแบบนี้เลยกลุ่มไข่มันเราตัดเค้กวันเกิดเลยซึ่งเราย้ายมาลงอีกตั้งนึง ซึ่งก็ตั้งจะรับเทเนี่ย หลังไม้นี่ นี่ต้องมัวได้ตาเนี่ยว่านี่รังแม่มันเป็นเอนะเอหนึ่ง นะครับพอเราแยกมาไม่เป็นเอต้องเราจะลัดมาเอารังเดิมมาตั้งตีไม่เอารังไม่มาตั้งตีเดิมเผื่อจะเรียกตัวแต่มันลบจะน่ากินนะมันก็จะเรียกตัวต่อนะ ไง นะถ้าฐานมีกอกหมูกอกกั้วกออะไรเขาไม่ตายเดียวฐานทำมันก็เพราะมันดับมาไปเลย นะครับซึ่งกระตังเป็นจันเป็นจันนะเต็มมดตาเตะกว่าบานมุมไหนที่รอมันไปเจอไอ้นี่เราเป็นกว่าเดินไปเจอเนี่ยเหลามาตั้งเอาแบบนี้ นะครับว่านู่นว่านี่แบบนี้นึกออกนะครับซึ่งเอาไม้ป่าหรือเล็กก็ได้เล็กกลองนึ่งกล้อง
อืม
ป่าได้ยาวไปแบบนั้นแหละตังมันเราควักหลอยกลอกไปเตะเล็ก นะครับมันให้ตังมันก็เพราะมันขุดลังขุดลังขุดลังได้ด้วยแม้เรากว่าเดินหนึ่งสาวถ้าฐานมีรอยร่างก็หมดว่าร่างหลาปั้นนะ สาวฐานมีเบียร์เก็บเล่นเรียอยู่กว่าเดิน นะครับฐานมีเบียร์เก็บแล้ว นะครับนี่ใกล้ผมแม่ปั้นได้
เดี๋ยวนี้ก็รับเสือกันได้ละ
ใกล้หนังพึ่งได้นะ
รับเสือร่างของเรา
ถ้ามาตอนนี้ลองไปศึกษาเลยอันดับแรกไปก่อนต่อรอดแรกก่อน
ร่างเดี๋ยวนี้ยังเมย์เดียว ก็ไปใกล้ลายเป็นแบบว่า
นะครับต่อรอดนี่หาย
คนทำสวนเนี่ยนะ
ซึ่งโน้ตยังอยู่ไหนบอกมาไปป้าเลย ป้าลงล่างเดี๋ยวเลย เจ้านาโรงนี่มี37สปีชีส์นะตอนนี้37สายพันธุ์ นะครับแต่ว่าเลี้ยงได้นี่แต่นิยมเลี้ยงนี่มี5ชนิดนะครับตอนนี้นะ มี อยู่ในสกุลตัวเล็กนี่เป็นต้นใหญ่แล้วก็มีไออิตามาตัวนั้นนะครับตามมาเลยรับเธอมัดมันมีควานเซอร์แม่แนวเต้าตีผ้าเต้าปัตตานี นะครับพวกนู้ทำกัน เห็นแต่ดูในข้าวเมื่อวานเดี๋ยวก็กูดูกันสนับสนุนอย่างนี้นะนะครับออกมาประหลาด นะครับผมสามารถวิจัยเรื่องอุงมาตั้งแต่ปีที่3ที่4ที่5ที่6เนี่ยนี่ตอนนี้คนปอบตีระนองนะครับ กับอาจารย์ ก็เจอพระราชทานจากสมเด็จพระเทพตอนนี้เป็นสิรินธรนะครับเดี๋ยวจันทบุรีเป็นต้องเสริมไปเองนะกับอาจารย์ต้มนึกนะครับพวกเรื่องมันไม่เกี่ยวจอดการเมืองเลย นะครับอาจารย์ผมนะครับเป็นรองศาสตราจารย์ดร นะครับซึ่ง
พี่ไม่จบนี่
ไปที่จันทบุรีที่ดังๆนะครับตัวเลยอันเพราะว่าได้ที่ดังๆนี่คือผมไปส่งเสริมมันจะไม่ก่อน
ดุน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 น้องพี่
นะครับ มีคำถามไหม พอแล้วนะเดี๋ยวพวกเนื้อมันก็ออกปากอย่างแรงน้ำเลย ได้แล้วนะ ครับ
เอาฝากไว้ตรงนี้